ไทยอนุมัติซื้อ กริฟเพ่นฟริเกต รอบนี้เขมรสะเทือนทั้งแผ่นดิน ฮุนเซนเผ่นเข้าเซฟเฮาส์ค่ะ กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในขณะนี้เลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับ fake news ล่าสุดของเขมรค่ะ ที่สื่อเขมรนะพยายามปั่น fake news กล่าวหาว่าไทยเนี่ยเตรียมใช้เครื่องบินโจมตีเบา AT6TH แล้วก็ติดตั้งระเบิดร่อนนำวิถี KGGB ของเกาหลี เพื่อที่จะลอบคิวประธานวุฒิสภาฮุนเซน แล้วก็นายกรัฐมนตรีฮุนมันเน็ตของกัมพูชาค่ะ โดยต่อมานะคะกองทัพอากาศของไทยได้มีการแถลงข่าวตอบโต้ โดยพี่เล็กวาสนานานุ่วมลงข้อมูลเอาไว้บอกค่ะว่า ถ้ามีแผนจริงเนี่ยคงไม่รอดทอ.เจอเขมรปล่อยข่าวปลอมรัวๆ เขมรอ้างว่าไทยมีแผนลอบคิวฮุนเซนฮุนมาเน็ตด้วย เครื่องบินรบทอ.ไทย fake news ของกัมพูชาใช้ภาพ AT6 ทอ.พร้อมระเบิดที่ซื้อจากเกาหลีใต้ทอ.ยันไม่จริง ไทยยึดมั่นกติกาสากลพลอากาศโทประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศ โดยกล่าวว่ากองทัพอากาศยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ กรณีที่สื่อกัมพูชาอ้างถึงแผนการสังหารผู้นำกัมพูชาด้วยอากาศยานทหารของไทย โดยกองทัพอากาศยืนยันมั่นในหลักคุณธรรมและกฎหมายสากลทุกปฏิบัติการทางอากาศดำเนินการภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตราวงเล็บ 51 และเป็นไปตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักความชอบธรรมในการป้องกันตนเองเป็นสำคัญค่ะ แต่ถ้าเขมรเปิดมาก่อนเนี่ยก็ไม่แน่นะคะ เห็นยั่วยุอยู่ตามแนวชายแดน พร้อมกับเพิ่มกำลังขึ้นมาด้วย ลองมาฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าถ้าเขมรเนี่ยจะยั่วยุจะเปิดใส่เราเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างค่ะ โดยในวันนี้นะคะมีรายงานในช่วงเช้าว่าครม.เนี่ยจ่ออนุมัติทร.คือกองทัพเรือนะคะ ซื้อเรือฟริเกต2ลำวงเงิน 3.5 หมื่นล้าน แต่ในงบปี 69 ให้ 1 ลำก่อน พร้อมกับรับมือกัมพูชาทางทะเล หลังจีนเนี่ยร่วมสร้างกองทัพเรือให้เรือรบเขมรค่ะ แล้วก็มีรายงานนะคะว่าที่ประชุมครม.วันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาโครงการจัดหาเรือฟริเกตของทัพเรือจำนวน 2 ลำงบ 3.5 หมื่นล้านตามที่กองทัพเรือเสนอ โดยครม.จะอนุมัติหลักการทั้ง 2 ลำแต่ในงบปี 2569 จะให้ซื้อแค่ 1 ลำก่อนวงเงิน 1.75 หมื่นล้าน ทั้งนี้เดิมเนี่ยรัฐบาลต้องการให้จัดซื้อแค่ปีละ 1 ลำ แต่เมื่อเห็นถึงภัยคุกคามทางทะเลจากการเสริมสร้างของกองทัพเรือกัมพูชา จึงจะอนุมัติหลักการให้ซื้อ 2 ลำ ทั้งนี้เคยมีรายงานว่าจีนมีแผนมอบเรือคอร์เวต2 ลำให้กับกองทัพเรือกัมพูชาอีกด้วยค่ะ โดยก็ไม่ต้องรอนานนะคะ ต่อมาในช่วงเวลาประมาณเที่ยง 45 นาทีคุณผู้ชม พี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารก็โพสต์อีกนะคะ บอกว่า ที่ประชุมครม.วันนี้เนี่ยอนุมัติจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ โดยกองทัพอากาศโพสต์ค่ะว่า แซบแจ๊ส 39 Gripen EF Ready for Take Off นะคะครม.อนุมัติจะซื้อเครื่องบินขับไล่ทดแทนแบบ แซบแจ๊ส 39 Gripen แล้วก็เฟสแรก 4 เครื่องงบ 1.95 หมื่นล้าน โดยทอ.ระบุบอกว่าเพื่อให้กองทัพอากาศเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อดำรงขีดความสามารถในการรักษาอธิปไตยเหนือน่านฟ้าสืบไป โดยจะมีพิธีเซ็นสัญญาที่สวีเดนในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ กองทัพอากาศจะนำเข้าประจำการในฝูงบินสตาร์ที่กองบิน 1 นครราชสีมา ราวปี 2572 ทดแทนเครื่องบิน F-16 ที่จะทยอยปลดประจำการตั้งแต่ปี 2571 ถึงปี 2578 ค่ะนอกจากนี้นะคะครม.ยังอนุมัติเปลี่ยนเครื่องยนต์จีนใส่เรือดำน้ำ S26T จากจีน และขยายเวลาต่อเรือออกไป หลังจากที่โครงการค้างมานานกว่า 2 ปี โดยมีรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ ได้อนุมัติให้เปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำจาก MTU 396 เป็น CHD 620 เพื่อใส่ในเรือดำน้ำ S26T ของกองทัพเรือที่จอดค้างอยู่ที่อู่เมืองอู่ฮั่นของจีน อนุมัติการแก้ไขสัญญาขยายวันในการต่อเรือออกไปอีกราว 3 ปีค่ะ และแม้ว่าล่าสุดนะฮุนเซนจะทนไม่ไหวที่ได้รับคำอวยพรวันเกิดอย่างล้นหลามจากประชาชนคนไทยจนต้องปิดคอมเมนต์หนี แต่ก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าฮุนเซนเนี่ยเตรียมหนีเข้าเซฟเฮาส์ไปแล้วนะคะ หลังจากที่มีข่าวว่าไทยอนุมัติซื้อกริฟเพ่นและก็ฟริเกตค่ะ